อะไรที่ทำให้คุณออกเดินทาง นี่คือคุณโจโจ้ พนักงานบริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง เขาอกหัก
เราเลิกกันเถอะ ขอบคุณสำหรับทุกอย่างที่ผ่านมานะ เราเลิกกันเถอะ เราเลิกกันเถอะ ขอบคุณสำหรับทุกอย่างที่ผ่านมานะ
พลอย ไหนบอกจะอยู่ด้วยกันตลอดไปไง ทำไมถึงทำกับพี่แบบนี้ พี่อยู่คนเดียวไม่ได้ ไม่
ถ้าคุณตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ เราขอเสนอ ห้า วิธีล้างหัวใจให้ลืมเธอ
เศร้า เฮ้ย เพลงนี้มัน
เซอร์ไพรส์
เฮ้ย โคโค่
Welcome my friend มาสุดเหวี่ยงกันดีกว่า เอาให้ลืมเศร้าเลยเพื่อน
มาดูกันว่ารอยช้ำในหัวใจจะล้างออกได้ยังไง ข้อแรกให้ท้องฟ้าช่วยล้าง
ชีวิตใหม่ เราเลือกได้โว้
เราเลือกได้โว้
ย
ย
ว้าว สุดยอด
ใครว่ายิ่งสูงยิ่งเหงา ยิ่งสูงยิ่งสวยเว้ย
ข้อสองให้เหงื่อช่วยล้าง
จำไว้เสียเหงื่อให้กีฬา ดีกว่าเสียน้ำตาให้คนอย่างเธอ
สู้ๆนะคะ
โอ้ย อันนี้เราไม่ไหวอ่ะ คืนนี้ยันหว่างเพื่อลืมเธอ
เราเลิกกันเถอะ
ลืมเธอ ลืมชนเชียร์
ตื่นได้แล้วค่ะ
ที่นี่ที่ไหนวะ
ข้อสามให้เพื่อนช่วยล้าง
เฮ้ยพวกเรา นั่นมันบักโจนี่นะ
บายยินดีต้อนรับกลับบ้าน
ในวันที่เราเศร้า นี่แหละคือความหมายของคำว่าเพื่อน
มากอดให้หายคิดถึงเลย
ข้อสี่ ให้ความงามช่วยล้าง
ไป ร่างกายต้องการปะทะทะเลไว้
เฉียบ นี่โคโค่ ขอบคุณนายมากเลยนะ ถ้าไม่มีนายอ่ะเราแย่แน่เลยอ่ะ
และข้อสุดท้าย
Been so hard just to get you off of my mind. Gonna stop in at the liquor store, take a little look inside.
โอ๊บ
อุ๊ย
ฮันแน่
บ้า
ทำไรอ่ะ
และทั้งหมดนี้คือวิธีล้างหัวใจเมื่อคุณได้ออกเดินทาง
สู่บริสเบนประเทศออสเตรเลีย ไทย AirAsia X ขอเสนอเส้นทางใหม่ที่ไกลกว่า เตรียมหัวใจของคุณให้พร้อม มาสูดอากาศให้เต็มปอด ให้การเดินทางครั้งนี้ตราตรึงคุณไปตลอดกาล ไทย AirAsia X ตัวจริงบินตรงเลือกได้